สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .4 ค่ะ วันนี้unit ที่ 2 นะคะ What's the weather like นะคะก็จะมาสอนคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวกับการออกเสียงของโฟนิกเนาะสระคู่ค่ะ A กับ I นะคะเป็นสระคู่ ซึ่งเราจะออกเสียงแต่ตัว A นะคะออกเสียงยาวนะคะเสียงยาวของตัว A นะคะมาดูคำแรกกันลูก ออกเสียงนะคะ R A N rain R A N rain ฝนตกจ้า T R A N train T R A N train รถไฟค่ะ W A T wait W A T wait การรอคอยนะคะรอ ถัดมาด้านล่างนะคะ P A N T
这次
paint
我真的睡着了。
P A N T paint การระบายสีนะคะหรือว่าทาสี หรือสีค่ะ T A L tail T A L tail หางค่ะ S N A L snail S N A L snail หอยทากค่ะ ต่อไปมาดูรูปประโยคนะคะว่ามันจะแปลว่าอะไรแล้วใช้ยังไงกันบ้างค่ะ ที่เป็นขีดสองขีดนะคะก็คือช่องว่างนะคะ ให้เติมตัว AI เข้าไปเลยค่ะ ทีนี้มาดูรูปประโยคนะคะแล้วก็มาดูความหมายกันนะคะข้อหนึ่งดูรูปไปด้วยนะ We are waiting for the train to arrive นะคะสังเกตดูว่าต้นประโยคประธานคือตัว we ค่ะ ตัว we นะคะ เพราะว่าสังเกตดูรูปค่ะ มีหลายคนเลยใช้คำว่า we นะคะตามด้วย verb to be คือ are เนาะ waiting for ก็คือการรอคอยค่ะ รออะไร the train to arrive รอรถไฟที่กำลังจะมาถึงนะคะค่ะ Number two, we are waiting for the rain to stop. We are waiting for the rain to stop. สังเกตดูรูปค่ะ รูปก็มีตั้งแต่ 2 คนนะคะ ก็ใช้คำว่า we นะคะ We are waiting for พวกเรากำลังรอ รออะไร the rain to stop รอให้ฝนหยุดตกค่ะ ถัดมาข้อที่ 3 นะคะ Number three, we are waiting for the paint to dry นะคะ We are waiting for the paint to dry นะคะ ก็พวกเรากำลังรอนะคะ รอสีให้แห้งค่ะ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ We are waiting for the snails to finish the race. We are waiting for the snails to finish the race นะคะ พวกเรากำลังรอที่จะให้หอยทากนะคะ แข่งขันให้เสร็จสิ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำศัพท์ที่ใช้สระคู่ ai ออกเสียงเป็นตัว A ออกเสียงว่า A เสียงยาวทั้งหมดเลยนะคะ ยังไงนักเรียนลองไปฝึกนะคะ ออกเสียงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเติมคำนะคะ เติมตัวอักษร ai ให้ครบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ